เราเชื่อว่า เรื่องราวระดับโลกของพวกเขาเหล่านี้ จะเป็นแรงกระตุ้นให้คนไทยเกิดแรงบันดาลใจ และพร้อมจะสู้เพื่อก้าวสู่เวทีระดับโลก เรามาพบกับตัวตนและมุมมองของพวกเขากันได้เลยครับ สนับสนุนโดย เครือธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Volvo วี หกสิบ ใหม่ เท่ปราดเปรียว และมีพื้นที่ให้น้องเหมียวของคุณ เสิร์ฟความอร่อยยามเช้า กับเมนูเบเกอรี่อบสดที่ เอส เอ็น พี คนไทยคนแรกและคนเดียวที่ก้าวสู่ตำแหน่งเลขาธิการของการประชุมสหประชาชาติ
ผมเริ่ม งานทางด้านทางด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นี่ความจริงไม่ใช่เป็น ความตั้งใจเดิมนะความตั้งใจเดิมของผมจริงๆเนี่ยคืออยากจะ อยากจะเป็นหมอมากกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงปีแรกๆที่ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ทุนการศึกษา กับเด็กที่จบ ชั้นเตรียมอุดมไปเรียนต่างประเทศความจริงมีสองท่านที่ที่ต้องขอบขอบพระคุณมากๆที่ช่วยทำให้ผมเข้าใจเรื่องพวกนี้ สามท่านความจริงเนี่ย ท่านแรกคือ อาจารย์คุณหญิงสุภาพยศสุนทรท่านเป็นคนที่แนะนำว่าสิ่งที่จะส่งไปเรียนเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะเรียกเป็นสถิติศาสตร์ก็ตามเนี่ยมันเป็น มันเป็นวิชาใหม่ที่ นำวิชาคณิตศาสตร์มารวมกับเศรษฐศาสตร์ คนไทยก็ยังไม่เรียกเป็นเศรษฐมิติในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อสักประมาณเกือบห้าสิบปีมาแล้วเนี่ยคุยกับอาจารย์สุภาพเสร็จแล้วอาจารย์ป่วยก็ยังคุยอีกว่า ความจริงวิชาเศรษฐศาสตร์ช่วยบ้านเมืองมากขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำงานกับแบงก์ชาติก็จะมี ผลต่อบ้านเมืองขนาดไหนอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ฟังแล้วก็เด็กๆสมัยนั้นผมก็ฟังด้วยความประทับใจ และยังมีอาจารย์ดรกำแหงพลางกูลอีกท่านท่านก็แนะนำว่า ถ้าเผื่อเรียน เรียนแพทย์อยู่จะไปเรียนเศรษฐศาสตร์ก็คิดว่า เลือกไปเรียนเศรษฐศาสตร์ไปตามที่ที่แบงก์ชาติเขาแนะนำเถอะอะไรพวกนี้ ก็ตรงจุดนั้นนะครับเป็นจุดที่ทำให้ผมเปลี่ยนความจริงกำลังเรียนปีที่สองด้วยพอเริ่มเรียนก็ก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ก็ชอบมากขึ้นเรื่อยนะก็นึกว่าความจริงเป็นโชคดีของเราที่ คือเป็นเป็นแพทย์ก็ดีแน่แต่ว่าเป็นแพทย์เราเรารักษาไข้ในคนจำนวนน้อยทีละคนสองคน อาจารย์ที่ที่สอนก็พยายามบอกเสมอว่าความจริงเป็น เป็นแพทย์ทางด้านทางด้านเศรษฐกิจนั้นคือเป็นแพทย์ที่รักษาคนทีเดียวเป็นจำนวน หมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านได้ช่วยช่วย ช่วยประเทศช่วยภูมิภาคช่วยโลกได้เยอะ
ดร.ศุภชัย พานิชภักดิ์ หมอเศรษฐกิจ
Unfortunately,
คนไทยคนเดียว
broadband access is contracted in the midst of the crisis in two thousand eight, two thousand nine, but after the recovery.
ในตำแหน่ง ระดับ โลกจากดับเบิลยู ที โอสู่อังถัด
คราวนี้ขณะที่ผมทำงานอยู่ที่ ดับเบิลยู ที โอ ตอนสมัยนั้น คุณโคฟี่อนันต์แกก็เป็นเลขาธิการองค์การสหประชาชาติอยู่แล้วก็ รู้จักกันใกล้ชิดมาตั้งแต่ผมทำงานอยู่ที่ประเทศไทยรู้จักกันมาแล้วก็ไปทำงานที่ ดับเบิลยู ที โอ ก็ทำงานใกล้ชิด กับโคฟี่อนันต์หลายปีแกก็ แกคงก็คงชอบสิ่งที่ผมทำเมื่อตอนที่อังถัดมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าแล้วผมกำลังจะต้องออกจาก ดับเบิลยู ที โอ พอดีก็ตอนนั้นก็จะกลับบ้านอยู่แล้วทางโคฟี่อนันต์แกก็ก็มาขอว่า ถ้าจะเป็นไปได้นี่ อยากแค่มาทำงานกับ ยู เอ็น แล้วก็ก็ เสนอตำแหน่งนี้มาตำแหน่งนี้ทุกคนก็มีการต่อสู้แย่งกันมามาก แล้วก็ทางผมก็ไม่ได้เสนอตัวเองไปเพียงแต่ว่าทางโคฟี่อนันต์แกรู้จักกันแล้วก็ทราบว่างานที่ผมทำเป็นยังไงก็ มันต่อเนื่องกับงานที่ทำที่องค์การการค้าโลก ก็มาทำในเรื่องของของอังถัดต่อนะครับ เป็นงานที่เราก็ก็ชอบอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการต่อเนื่องจากสิ่งที่ทำที่องค์การการค้าโลก องค์การการค้าโลกมันเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องการสร้างกฎระเบียบการค้าโลกขึ้นมาที่นี่มันเป็นการที่ทำอย่างไรถึงจะให้การค้าของโลกมันเป็นสิ่งที่ดีต่อประเทศกำลังพัฒนาให้ได้ มีส่วนช่วยในการพัฒนาแล้วก็รวมกับเรื่องของแนวทางการพัฒนาอื่นๆไม่เคยมีใครได้รับโอกาสอย่างนี้มาก่อนนะที่เป็นที่ได้ดูแล ดับเบิลยู ที โอ มาแล้วแล้วมาอยู่อังถัดต่อองค์กรอังถัดที่ผมอยู่ขณะนี้เนี่ยมันเหมือนเป็น เป็นสมองให้กับ สหประชาชาติในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจการพัฒนาเศรษฐกิจโลกอังถัดทำงานเรื่องของการช่วยพัฒนาการส่งเสริมการลงทุน ระหว่างประเทศค่อนข้างมากคือเราคือศูนย์กลางของโลกว่างั้นเถอะจริงๆแล้วเรื่องของการที่พัฒนา กฎระเบียบในเรื่องของการ มีข้อตกลงระหว่างประเทศทางด้านการลงทุน
Cooperation between
We have developed the
United Nations General.
การค้ามีกฎหมายโลกได้ เพราะทุกประเทศมายอมตกลงกันแต่ว่าเรื่องการลงทุนนี่ยังไม่มีการยอมตกลงกันเพราะฉะนั้นมันก็มี เรื่องเงื่อนไขเรื่องของข้อตกลงทางด้านการลงทุนนี่ หกพัน กว่าข้อในโลกเวลานี้ มันมากมายแล้วก็ มันเป็นอะไรที่สับสนมากก็แต่ละคนก็ใช้ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาในเรื่องของอย่างเช่นการค้าโลกเนี่ยเวลาที่จะมีข้อพิพาทเนี่ยมันก็ตกลงกันยากเพราะไม่มีไม่มีมาตรฐานนี่ก็เป็นสิ่งที่อังถัดเข้ามาช่วยในการมาเจรจาแก้ไข ทั้งหลายเพื่อให้มีเงื่อนไขที่เป็นมาตรฐานมากขึ้นแล้วก็ช่วยแนะนำให้ประเทศเนี่ยพยายามที่จะมี แบบตัวอย่างที่นำไปใช้ในการเจรจาเพราะประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของทำอย่างไรถึงจะให้มาตรฐานในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่เราไม่เสียเปรียบ
If you're all enjoying the French landscapes and cultures coming to
ปัญหาอย่างของประเทศไทยเนี่ย เวลาเรามองตัวเราเองบางทีเราก็อาจจะค่อนข้างจะ มีความรู้สึกที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองค่อนข้างมาก ซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่เราต้องวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง แต่บางครั้งเราลืมมองไปว่าในโลกนี้การพัฒนาของเรามาถึงขั้นนี้ได้เนี่ย ยังมีอีกหลายประเทศในโลกซึ่งไม่อยู่ในระดับของไทยเลย ในโลกมีประเทศอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศเนี่ย ไทยเราเนี่ยอยู่ในระดับผมเข้าใจว่า อยู่ระดับต้นๆข้างบน เราอยู่ในระดับซึ่งเรียกว่า ปานกลางใช้ได้ รายได้ปานกลางใช้ได้ ควรจะดีกว่านี้ใช่ แล้วทุกคนในโลกก็พูดอย่างนี้ว่าทุกคนควรจะดีกว่านี้เท่านั้น เพราะว่าหลายครั้ง สิ่งที่เราโดนกระทบมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราสร้างเอง อย่างเช่นวิกฤตการณ์ของโลก มันจะมากระทบเราอยู่เรื่อยๆ
Africa should be uh, part of the
ผมคิดว่าเราคงต้องมองในแง่ดีของสิ่งที่เราทำมาด้วย ตัวอย่างของการพัฒนาการเกษตรในประเทศไทยเนี่ย ถูกนำไปศึกษาโดย องค์การอาหารโลก เอฟ เอ โอ หลายครั้ง เอฟ เอ โอ นำไปใช้เป็น แม่แบบในแอฟริกาหลายที่ ในการค้นคว้าวิจัยเรื่องเกษตร จะบอกว่าเราเก่งที่สุดในโลกเราก็ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราก็ทำดีพอสมควร ในเรื่องข้าวเราก็เป็น ยังถือว่าดีที่สุดของโลกแห่งหนึ่ง และในเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ยผมไปพูดที่แอฟริกาหลายครั้ง มันสำปะหลังเนี่ยเป็นเป็นพืชซึ่งโดยปกติแล้วเป็นพันธุ์ที่มาจากแอฟริกา ประเทศในแอฟริกาก็กินมันสำปะหลังเป็น เป็นอาหารหลัก แต่ว่าพอมาพูดถึงการพัฒนามันสำปะหลังแล้วที่มาใช้เป็นอาหารสัตว์ ที่มาทำให้ มีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น เป็นเป็นแหล่งส่งออกโลกที่ส่งไปขายในยุโรป เป็นอาหารสัตว์ในยุโรป ไม่มีใครดีเท่าประเทศไทย เวลานี้เราก็พัฒนาในเรื่องของ มันสำปะหลังมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตไบโอพลาสติกเป็นต้น ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ทำให้มันสำปะหลังนี่มีประโยชน์ใช้ยิ่งขึ้นไปอีกก้าวข้ามจากการที่เราเป็นระบบเกษตรผสมผสานกับอุตสาหกรรมในขณะนี้เนี่ย ก้าวข้ามระดับที่เป็นประเทศระดับรายได้ปานกลางเนี่ยมันต้องมี เรื่องของการศึกษากับการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมอย่าง อย่างมโหฬารซึ่งมันก็ก็คือเชื่อมโยงระหว่างการศึกษา การศึกษาที่มีการค้นคว้าการค้นคว้าที่มี แรงกระตุ้น บันดาลใจจากทางด้านการพาณิชย์ แล้วก็มีรัฐบาลที่ช่วยให้การกำกับสิ่งเหล่านี้ที่ก่อให้เกิดความสะดวก พัฒนาขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินอุดหนุนหรือว่าการให้การช่วยทางภาษีอากรหรือการช่วยดึง นักลงทุนที่มีเทคโนโลยีเข้ามาหรือการที่เราซื้อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในในประเทศไทยปัญหาของบ้านเราอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าในการก้าวข้ามไปเนี่ย มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ เราต้องไม่แยกกันอยู่ ต้องไม่แยกกันอยู่ คือการพัฒนาเศรษฐกิจที่จะเข้าไปสู่ในระดับของประเทศที่พัฒนาขึ้นไปแล้วเนี่ย มันต้องเป็นแผนที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกอย่างต้องต้องมาเกาะติดเป็น เป็นนโยบายที่ที่ผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ที่ชัดเจน
ช่วงหน้า
คือเป้าหมายคือ ให้เสร็จแต่ละเรื่อง แค่เสร็จก็ดีใจแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงคนดูด้วย มีเจ้าหน้าที่จาก film board ไปนั่งทุกวันแล้วถ้าเปลี่ยนการคิวถ่ายเนี่ยวุ่นเลยอ่ะ อันเนี้ยต้องโละทิ้ง